ย้ำเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์อย่าให้กูด่า
กูเขียวกว่ามึงอีก
บ่นเหี้ยอะไร
กู Android กับมึงอีก
เออ ระบบปฏิบัติการกูดีกว่ามึงอีก
บ่นเหี้ยอะไรสัตว์
เอาย่อย่อดิย่
มึงอยากขึ้นไปเหรอ
เอากูไป
กด Q กด Q
อย่อลงอีก
กด Q เอออะไร มีอะไรวะ จะกด E นะไอ้สัตว์
อยากได้กระทะ
กระทาอะไร
อยากได้กระทะไว้ฟาดหน้า
อากาศกระทะ
อยากได้กระทะ
แพงไปหน่อยเปล่า
โอเค มาได้อยู่
เอาก็กูอยากได้อ่ะทำไมอ่ะ
อันนี้ดีกว่าเอ้ยอันนี้
มีปัญหาเหี้ยอะไรอ่ะ
จำเป็นอันนี้จำเป็นขอโทษแป๊บนึงอันนี้จำเป็นอันนี้จำเป็น
บ่นเหี้ยอะไรวะ
เอาดิเอาใส่เลยใส่เลย เอ้ยลองโดดเข้ามาดิเดี๋ยวกูจะลงโฮมรันดู วิ่งแล้วโดดใส่กู
ฮะ
โฮมรัน
เอาจริงวะ
ต้องตีมันต้องตีมันให้ได้เนี่ยเว้ย
ตีก็ได้นะ ฝ่ายตีมอน
กูจะฟาดหน้ามึงก่อนอ่ะ
ต้องตีมันให้ได้นะ
อย่าทำเป็นขาวโอ้
กูคั่วมึงเลยกูคั่วมึงเลยกูคั่วมึงเลยกูคั่วเลยกูคั่วเลย
ชิดกินเป็นเด็กเลยโอ้ย
กูคั่วเลยกูคั่วเลย กูคั่วเลย เออ
เอ้ยเร็วๆรีบซื้อ
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ครับเดี๋ยวพ่อซื้อให้ครับ
กูเสียเวลาไอ้สัส
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ครับลูก นี่ลูก
ครับพ่อครับครับ
นี่
Work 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 work
เร่งเร่ง อ้าวยกเครื่องใหม่เหรอเนี่ยสเต็ง20 บาทเลยเหรอ
โอ้ โอ้อะ อะไรอ่ะ เออ เอา เออ คนไทยเฮ็ดอีหยังกันครับ คนไทยเฮ็ดอีหยังกันโอ้ อือ ตามมีละเด้อเฮ็ดอีหยังกัน เอ้ย มันกดได้เลยไหมอ่ะ คนไทยทำอะไรกันครับ
คุณปกป้องวอลมาเรีย วอซีน่า และวอโรเซ่
ว้าว โอ้ ว้า
เฮ้ยมึงอะหยุดดิ กูไม่ได้โยนด้วยซ้ำนี่เลย
อืม
ยังอีกยังอีกไอ้เหี้ยยังไม่หยุดอีก
แสวงเครื่อง
จะได้ไปไหมไอ้เหี้ย
ตรงนี้
โอเคโอ้อะ
<laughs>
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันบ้าไปแล้วมันบ้าไปแล้ว